สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถกระบะ 4 ประตูน่าใช้งานอีกแล้วนะครับ เข้ามาใหม่สำหรับตัว Isuzu D-Max นะครับ 4 ประตูตัวยกสูง คันนี้ได้ตัว 2.5 Z X Series ด้วยนะครับ นี่ครับ จดปี 2014 นะครับคุณผู้ชมคันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ รถสวยนะครับ น่าใช้งานคันนี้เป็นตัว X Series นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ถือว่าค่อนข้างหายากสำหรับเครื่อง 2.5 เลยนะครับ คันนี้ปี 13.14 นะครับ เป็นตัว X Series แท้นะครับ ได้ 4 ประตูยกสูงด้วยนะครับ ตัว X Series แท้ก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตหน้าหลังนะครับ บันไดข้างนะครับ two-tone แล้วก็สติ๊กเกอร์แถบคาดนะครับ สีแดงนะครับแบบนี้นะครับคุณผู้ชมโลโก้แดง ตัวรถเป็นสีดำครับ ได้ 4 ประตู เป็นรถยกสูงด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระบะยกสูงนะครับ แล้วก็คันนี้ได้เกียร์ธรรมดา ขับสนุกครับ นี่ครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกียร์ธรรมดา อยากได้ตัว X Series ไปใช้งานวันนี้มาจัดให้แล้ว คันนี้สวยพร้อมใช้งานเลยครับคุณผู้ชม รถสวยรับประกันโครงสร้างเดิมเลขไมล์วิ่งไปเพียง 110,000นะครับ 110,000 เท่านั้นเองนะครับ อัปเดตกับวันนี้วันที่ 26 สิงหาคมสำหรับ FC ท่านใดที่มองหาอยู่ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงาน กุญแจเป็น keyless ด้วยนะครับคันนี้นี่ครับ Highlander สีแดงนะครับสำหรับตัวปี 13.14 นะครับกุญแจเป็น keyless จะไม่ใช่เป็นปุ่ม push start นะจะเป็นแบบบิดสตาร์ทนะครับบิดสตาร์ทเป็นแบบ push แล้วก็บิดสตาร์ทนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะเดี๋ยวไปดูภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ให้ดูรอบคันก่อนนะด้านท้ายก็มาพร้อมโลโก้ X Series นะครับ DDI VGS นะครับเครื่อง 2005 นะครับคุณผู้ชมนี่ครับสติ๊กเกอร์แถบคาดสีแดงเทานะแดงเทา แล้วก็ด้านหลังก็จะมีมือจับเป็นโครเมียมมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ครบเลย ตัว liner กระบะสวยครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ หัวเก๋งสวยนะครับคันนี้เรียกว่าสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ อัปเดตกันที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย ซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ นี่ครับ ราคาค่าตัวเพียง 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ 425 นะครับ 425,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนค่างวด 7-8,000 บาทแบบฟรีดาวน์ ได้ 4 ประตูยกสูง X Series คันนี้ล้อแม็กเขาใส่เป็น 18 นิ้วมานะครับดิสเบรกคู่หน้าดัมหลัง นะครับสีดำนะครับ รถสวย น่าใช้งาน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับให้ดูรอบคันกันกระจกมองข้างนะครับพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลยเป็นโครเมียม นะครับ บันไดข้างเป็น two-tone นะครับพื้นดำตัดด้วยคิ้วสีเทา นะครับดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังส่วนไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนซ้ายขวา นี่ครับแล้วก็มีไฟ daytime นี่ครับตรงนี้มีไฟ daytime LED ให้ด้วยนะครับ สเกิร์ตด้านหน้านะครับโลโก้แดงกระจังหน้าสีเทา นี่ครับไฟโปรเจคเตอร์เลนซ้ายขวาครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์แถบคาดเท่ๆแบบนี้ ใครสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับอัปเดตกันวันนี้วันที่ 26 สิงหาคม นะครับเกียร์ธรรมดาขับสนุกนะครับ ผ่อนค่างวดสบายๆ 7-8,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจ รถยนต์มือสองคัดคุณภาพนะครับก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยขอบยางต่างๆก็สมบูรณ์สวยใสเลย ขอบยางรีดน้ำนะครับ ไม่มีผุนะครับคุณผู้ชม กระจกมองข้างนี่ครับปรับองศาไฟฟ้าด้วยนะครับมีไฟเลี้ยว นะครับมือจับ โครเมียมเดิมนะครับกุญแจเป็น keyless นะครับขอบยางรีดน้ำสวยนี่ครับ มือจับโครเมียมเดิมสวยงามเลย ด้านหลังเป็นกระจกไล่ฝ้านะครับไฟเบรกดวงที่3 liner กระบะสมบูรณ์ไม่มีฉีกขาดนะครับ นี่ครับ liner กระบะสวยเลย นะครับ น่าใช้งานครับคันนี้ 4 ประตูยกสูงนะครับกระบะ 4 ประตูยกสูง นี่ครับภายในเป็นเบาะ X Series แท้นะครับเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยดำแดงนะครับ X Series ก็ต้องมาพร้อมเบาะดำแดงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็น 4 ประตูนั่งสบายครับคุณผู้ชม นะครับนั่งสบายนี่ครับภายในกว้างนะครับนั่งสบายเบาะผ้านุ่มๆเลย นะครับ นี่ครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็เป็นเบาะผ้าดำแดงเช่นกัน สวยงามนะครับแบบนี้ปรับเอนได้นะครับเบาะ สามารถปรับเอนได้นะครับตัวเบาะนี่ครับ เบาะผ้าสวยอยู่เลยครับคุณผู้ชมไม่มีขาดนะครับเบาะไม่มีขาด ไม่มียับเลยนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชมเบาะผ้าเดิมๆโรงงานเลยนะ ของเดิมคู่ตัวเลยนะครับของเดิมคู่ตัว เกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับคันนี้นี่ครับเครื่องยนต์เป็นดีเซลเครื่อง 2,500 ด้วยนะครับ ใช้งานได้ดีประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ 2,500 นะครับ ใครที่ไม่ชอบเครื่อง 1.9 นะครับ และใครที่ไม่ชอบตัวเครื่อง 3,000 ที่อาจจะหนักเกินไปนะครับ ตัวนี้ตัวกลางๆใช้งานดีครับ เครื่อง 2,500 นี่ครับ เบาะสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย สติกเกอร์เดิมนะครับ สติกเกอร์จากโรงงานนะครับ วัดความดันลมยาง น็อตกาบประตูต่างๆ ก็เดิมโรงงานหมดนะครับ ไม่เคยมีการถอดนะครับ ไม่มีรอยขันนะครับ เม็ดอาร์คมาร์คสีเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ตามที่แจ้งเลยขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับคุณผู้ชมนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยนะครับ รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆกันเลยทีเดียวนะฮะสีดำนะครับ สีดำภายในเป็นเบาะผ้า เดิมโรงงานเป็นเบาะผ้าดำแดงนะครับคุณผู้ชม เบาะผ้าดำแดงนี่ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์หรือว่าเบอร์โทรติดต่อได้เลยนะครับคุณผู้ชม ราคาเพียง 400,000 นะครับกว่าบาทนะครับ ราคาเพียง 400,000 กว่าบาทนี่ฮะจดปี 2014 นะครับคุณผู้ชมคันนี้นะครับ 425,000 บาทนะครับ 425,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปี 14 นะครับ เลขไมล์วิ่งไป 110,000 กว่าโลนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกับกรอนะครับ 2.5 ZX Series เกียร์ธรรมดา 4 ประตูยกสูง พวงมาลัยนะครับ ของ X Series แท้เลยหุ้มหนังตะเข็บด้ายแดงนะครับ ตะเข็บด้ายแดงโลโก้แดงครับส่วนหน้าจอ DVD นะครับ กล้องมองหลังต่างๆ ใส่มาให้ครบเลยนะครับ เกียร์ธรรมดา หัวเกียร์สวยไม่มีถลอกเลยนะครับคุณผู้ชม เกียร์ธรรมดา 5 สปีด ระบบแอร์แบบอนาล็อกนะครับ เพดานจะเป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับ รถสวยน่าใช้งานครับคันนี้นี่ครับที่ผมบอกว่ากุญแจเป็น keyless นะครับคนนี้จะเป็นแบบ push start นะครับ แบบใช้บิดนะนี่ครับเป็น push นะครับ แล้วก็บิดนะครับ แบบนี้นะครับนี่ครับกุญแจเป็น keyless เหมือนกันนะครับนี่ครับรุ่นนี้ใช้แบบกดแล้วก็บิดนะครับคุณผู้ชม ไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจ คอนโซลสวย กระจกไฟฟ้านะครับ4บานออโต้1บานฝั่งคนขับนะครับ สวยงามนี่ครับ หลังคาเดิมๆเลยนะครับร่องหลังคาเดิมนะครับร่องหลังคาเดิมๆแล้วก็ตัวขอบยางต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ รถสวยเสารับสัญญาณอยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะครับนี่ครับแป้นเบรกนะครับแป้นคันเร่ง แป้นคลัตช์เดิมๆโรงงานเลยไม่มีขึ้นสนิมไม่มีงอนะครับล้อแม็กใส่ 18 นิ้วมานะครับล้ออัลลอย 18 นิ้วแบบนี้นี่ครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับเชื้อเพลิงดีเซล นี่ครับเชื้อเพลิงดีเซล ฝาถังเดิมนะครับ mark สียังอยู่เลย นะครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ มาดูฝั่งซ้ายกัน เบาะสวยครับภายในดำแดงนะครับดำแดง X Series เบาะผ้าดำแดง รถสวยการันตีโครงสร้างอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ สามารถขอข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับภายในสวยพร้อมใช้งานนะครับคุณผู้ชมนั่งสบายนะครับเป็น4ประตูยกสูงด้วยเบาะผ้าดำแดงสภาพเบาะยังใหม่อยู่เลยครับคุณผู้ชม นะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชมรถสวยการันตีโครงสร้างเดิม เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน นี่ครับสวยๆเลยนะฮะ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ วันนี้มาอัปเดตรถน่าใช้กันอีกแล้วนะครับ ถุงเกียร์หุ้มหนังตะเข็บด้ายแดงเช่นกันนะครับเกียร์ธรรมดา5 สปีด 2.5 นะครับคันนี้ 2.5 X Series นะครับ สวยเดิมโรงงาน 2.5 X Series รถสวยประวัติดีโครงสร้างเดิม นะครับสนใจสามารถ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยหรือว่าต้องการจะเข้ามาดูรถสามารถแอดไลน์ขอ location ร้านได้เลยครับคุณผู้ชม 425,000 บาทสำหรับเจ้า Isuzu คันนี้ นะครับ D-Max X Series เครื่อง 2,500 ด้วยครับดีเซลเกียร์ธรรมดาขับสนุก นะครับราคาจับต้องได้ นะครับราคาจับต้องได้สำหรับใครที่สนใจ รถยนต์มือ 2 ที่เป็นกระบะมือ 2 แบบนี้สภาพคัดเกรด A นะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลย นี่ครับ รถสวยน่าใช้งาน เดี๋ยวไปสตาร์ทรถดูระบบภายในเพิ่มเติมครับคุณผู้ชม ภายนอกรอบคันเรียกว่าโครงสร้างเดิมๆเลยนะคันนี้ นะครับ อ่ะนี่ครับขอย้ายขึ้นมาด้านในนะครับเบาะสามารถปรับได้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับเวลาเราสตาร์ทรถนะครับเราก็แค่นะครับเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็บิดตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ กดแล้วก็บิดนะครับกดแล้วก็บิด ง่ายๆเลยครับนี่ครับหน้าปัดเรือนไมล์ ปกตินะครับคุณผู้ชม นี่ครับแล้วก็ตัวเครื่องเสียงต่างๆก็ใช้งานได้ดี นะครับเสียงดังฟังเพราะพวงมาลัยผิวพรรณดี นะครับโลโก้แดงนะครับเลขไมล์วิ่งไป 115,000 โล นะครับเลขไมล์ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับรถปี 13-14 วิ่ง 110,000 ถือว่าใช้งานน้อยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับตัวกล้องมองหลังนะครับก็ของเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ครับเครื่องเล่นเป็น DVD กล้องมองหลังต่างๆก็อยู่ครบเลยนะครับไฟส่องสว่าง แบบกดนะครับแบบนี้มีที่ใส่แว่นตานะครับครบเลยนะ ตัวบังแดดนะครับ มีกระจกให้ด้วยนะครับ นี่ครับ มือจับต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับคอนโซลสวย นะครับ คอนโซลสวยนี่ครับมีที่เก็บของด้านหน้าด้วยนะฮะ ไฟฉุกเฉินตรงนี้นะครับ ที่เก็บของด้านหน้านะครับ มีเก๊ะมีหลุมตรงนี้เอาไว้ใส่ของต่างๆ ไม่บดบังสายตา นะครับนี่ครับเครื่องเล่นก็เป็น Isuzu ของ Isuzu เดิมเลย นะครับนี่ครับ DVD Bluetooth ได้นะครับ เมนูต่างๆนี่ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ไฟฉุกเฉิน แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เกียร์นะครับหัวเกียร์สวย นะครับ เกียร์ธรรมดา 5 speed ราคาเพียง 425,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับผ่อนค่างวดสบายๆ 7-8,000 บาทแบบฟรีดาวน์ นะครับได้ 4 ประตูยกสูงและได้ตัว X Series ได้เครื่อง 2,500 ด้วยนะครับ หายากรุ่นนี้ นะครับ เครื่องดีเซล 2,500 หายากครับ เบาะผ้าดำแดงของเดิมโรงงานเลยนะครับ เก๊ะมี 2 ตอนนะครับ ตอนบนตรงนี้ อาจจะมีที่เสียบ นะครับ power outlet นี่ครับ เอาไว้ให้เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์เสียบกล้องนะครับ ใครติดตั้งกล้องเพิ่มเติมก็เสียบได้เลย ด้านล่างก็จะเป็นพวก คู่มือ เอกสาร book service คู่มือการใช้งานแบบ หนาๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ หนาๆแบบนี้เลยนะครับรถมีเล่มพร้อมโอน นะครับ โอนเข้าบริษัทเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเบาะสวย นะครับ ไฟส่องสว่างด้านในติดครบหมดนะครับนี่ครับ ไฟเพดานไฟตรงบริเวณที่ใส่แว่นตา นะครับ กระจกนะครับ กระจกออโต้ เป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ที่เหลือจะเป็นไฟฟ้า นี่ครับลื่นไหลลื่นดีนะครับเปิดแสงให้เข้ามาจะได้เห็นชัดๆกัน โลโก้แดงนะครับอีซูแดงแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ ดูหัวกงหัวเกียร์ยังสวยยังใหม่อยู่เลย คอนโซลก็สวย เบรกมือนะครับ manual ถุงเกียร์ถุงหนัง นะครับ ถุงหนังดำตะเข็บด้ายแดง น่าใช้งานครับคันนี้นะครับ เครื่อง 2,500 ด้วยค่อนข้างหายากสำหรับรุ่นนี้นะ นี่ครับ เครื่องเล่นก็เป็นของเดิมโรงงานเลยครับ ของเดิมโรงงานเลย ระบบไฟต่างๆครับ มีไฟ daytime ให้ด้วยนะ ลองดูระบบไฟหน้านะครับ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับคุณผู้ชมสามารถดึงออกมาได้นะครับ นี่ครับรถสวยนะ แผงประตูสวย นะครับ ไฟ daytime LED นะครับ นี่ครับ ไฟ daytime LED ซ้ายขวา ครับ นี่ครับไฟ daytime LED ซ้ายขวาติดครบหมดนะครับ รถสวยเลยคันนี้นะครับ เครื่อง 2,500 ดีเซลด้วย นี่ครับ ไฟหน้าเป็น projector lens นะครับ สวยๆ ใสๆเลย กระจังหน้าเป็นสีเทาโลโก้แดง นี่ครับ ถือว่าน่าสนใจครับคันนี้ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลย Isuzu D-MAX HI-LANDER นะครับ4ประตู ยกสูง 2.5 ZX Series เกียร์ธรรมดา 2014 ราคา 425,000 บาท นะครับสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูกัน ครับ นี่ครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับนี่ครับโปรเจคเตอร์ซ้ายขวา นี่ครับ ไฟติดครบหมดนะครับคุณผู้ชมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซ้ายขวา นี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ สวยๆใสๆเลยนะ นี่ครับ รถสวย น่าใช้งานคันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับเปิดห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็สตาร์ทรถอยู่ด้วยนะครับนี่ครับห้องเครื่อง นะเขาแต่งพวกหัวน็อตต่างๆที่เป็นหัวสีมานะครับฝานี่ครับของยี่ห้อนี้เลย นี่ครับ ฝาหม้อน้ำนะครับแล้วก็ ท่อไทเทเนียมนะครับท่อ ตัวท่ออินเตอร์เป็นท่อไทเทเนียมแบบนี้โอ้โหสวยๆเลยนะ นี่ครับใส่ตัว นะครับหู นี่ครับยี่ห้อนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ รวมถึงฝาน้ำมันเบรกเขาแต่งมาแบบนี้นะฮะใส่มาเป็นสีสันเลยสวยงาม นะครับ นี่ครับใส่หัวน็อตใส่ฝาน้ำมันเบรกนะครับใส่ท่ออินเตอร์เป็นไทเทเนียมมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับหูหม้อน้ำนะครับ ฝาหม้อน้ำนะครับใส่มาให้แบบนี้เลย นี่ก็ระบายความร้อนได้ดีทนความร้อนได้ดีนะครับผู้ชม นะครับแข็งแรงทนทาน สีสันสวยงามด้วยนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับไม่มี remap ไม่มีจูน นะครับ ไม่มี remap ไม่มีจูนเครื่องนะครับเพียงแค่ใส่ตัวท่ออินเตอร์ที่เป็นไทเทเนียมและก็หูหม้อน้ำฝาหม้อน้ำฝาน้ำมันเบรกเพิ่มเติมมา อย่างอื่นก็เดิมโรงงานเลยนะครับนี่ครับ คานหน้าเดิมโรงงานแน่นอนนะครับเพจเดิมโรงงาน นะดอกรีเวทต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะครับนี่ครับมอกแบบรถแบบเครื่องแบบเกียร์หมายเลขเครื่องหมายเลขแชสซีครบ คานหน้าน็อตเดิมนะครับเนี่ยน็อตเดิมเลยนะครับ ไล่มานี่ครับน็อตเดิมๆเลย นะน็อตเดิมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับฝาโปรงโค้ดเดิมๆตัวเลขเดิมแผ่นกันความร้อนไม่มีผุเลย ไม่มีขาดเลยสมบูรณ์ สวยงามเรียบร้อยดี นะครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆก็ สวยงามเรียบร้อยดีนี่ครับ ฝาโปรงไม่ถอดนะครับไม่มีการถอดนะฮะ เครื่อง 2,500 ดีเซลด้วยคันนี้นะครับเครื่องเดิมเครื่องแห้งสะอาดใส นะใส่พวกหัวน็อตสีแล้วก็ท่ออินเตอร์ที่เป็นท่อไทเทเนียมมาแข็งแรงสวยงาม นะฮะ ใครสนใจคันนี้นะครับสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นยูสคาร์ครับรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้อีกแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมหวังว่าคันนี้ถูกใจคุณผู้ชมนะฮะที่ชอบ X Series เกียร์ธรรมดาราคาจับต้องได้วันนี้มาอัปเดตกันสีดำหล่อๆเลยนะฮะใครสนใจคันนี้ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับรถสวยน่าใช้งานนะ คันนี้ยังว่างนะครับยังไม่ติดจองนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถแอดไลน์ขอข้อมูลโอนจองล็อกรถนะครับ นี่ครับเตรียมเอกสารรอได้เลยนะครับคุณผู้ชมรถสวย นะครับการันตีโครงสร้างเดิมๆ Isuzu D-Max HI-LANDER 2.5 Z X Series เกียร์ธรรมดา นะครับสีดำ หล่อๆเลยเลขไมล์ 110,000 ราคาเพียง 425,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ รถสวยน่าใช้งานรับประกันโครงสร้างเดิม เอาไว้ใช้งานได้อย่างสบายใจครับ Maintenance ไม่จุกจิกครับเครื่องทนเกียร์ทน Isuzu นะฮะแบรนด์ยอดนิยม นะครับเป็นรถแบรนด์หลักยอดนิยมนะสำหรับตัวกระบะเลยนะครับนี่ครับ ใครที่ชื่นชอบ Isuzu อยากได้คันนี้ไว้ใช้งานในครอบครัว นะครับก็สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็จับเอารถสวยๆมาอัปเดตกันนะครับเป็น X Series ที่น่าสนใจ นี่ครับเบาะภายใน สวยๆเลย เบาะผ้าดำแดงแอร์เย็นฉ่ำ เกียร์ธรรมดา5 สปีดขับสนุก นะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ครบเลย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครไม่พลาดทุกคลิปรถสวยอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับมีรถใหม่ๆเข้ามาหลายคันเลยช่วงนี้นะฮะใครที่กำลังมองหารถมือ2คัดคุณภาพเกรด A ราคาที่แบบ ประหยัดเงินไปเป็นครึ่งเลยนะฮะเกิน 50% แบบนี้นะไม่ต้องจ่ายแพงกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้หารถมือ2สภาพดีๆเอาไว้ใช้งานในครอบครัวใช้ยาวๆนะประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านด้วยนะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ